สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้มาส่งรถต่างจังหวัดครับผม จะพาทุกท่านมาดูบรรยากาศยามเช้าของที่นี่ครับ สดชื่น ถนนสวย บรรยากาศดี ต้นไม้สีเขียว วันนี้เป็นวันหยุดครับ สบายสบายครับผม นานๆออกมาต่างจังหวัดทีครับ พอดีว่าวันนี้ครับจะเอาตัวนี้ครับผม ขับ 4 ครับ 4x4 2.8 ครับผม รีโวตัวนี้เลยนะครับผม ตัวนี้จะเอาไปส่งมอบลูกค้าครับ ก่อนจะไปบ้านลูกค้าก็ต้องถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์นิดหนึ่งครับผม เพื่อให้ลูกค้าทุกท่านมีความเชื่อใจว่าซื้อกับผม ส่งถึงบ้านนะครับผม ได้รถแน่นอน แต่ถ้าเกิดเป็นสีเกเทาดำเนี่ยครับ หลังจากผ่านไฟแนนซ์จะใช้เวลารับรถเบื้องต้นอยู่ประมาณ 30 วันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยอดจองยอดสั่งซื้อค่อนข้างเยอะนะครับผมตัวนี้ เพราะว่าโดยมากแล้วลูกค้าทุกท่าน จะเอารถประเภทนี้ไปใช้ในขนพืชพันธุ์ทางการเกษตรนะครับผม ส่วนลูกค้าผมท่านนี้ครับ เขาทำยางพาราต้องการบรรทุกแผ่นยางดิบครับผม ขนออกจากสวนครับผมฮะตัวนี้ลูกค้าใช้ยางล้อขอบ 16 นะครับ แล้วก็ใส่คอกขนาด 70 เซนเลยหัวเก๋งไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็มาด้วยเหล็กเสียบท้ายย้อยปีกนกนะครับผม ตัวนี้ มาดูด้านท้ายครับ ติดสติกเกอร์โตโยต้าครับ เป็นแบบตัวส่งออกนะฮะโอเคครับผม เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อครับผม ขอบคุณมากครับผม